เออ
นี่ทีมงานเฮา
มาเด้อมาเด้อ
<laughs>
ไลฟ์สดปะกะ
บ่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
แม่นเคยมาอยู่ดิ
ถ่ายตัดต่อ
นี่เนี่ยนะบ่อยากเข้ากล้อง
เออ
อ้ายคนงามยังสิบ่เข้ากล้อง
ให้คนงามเข้ากล้องในคนขี้ไล่บ่เอาไป
ไหนก็ได้
นี่เฮาอันหน่อไม้เป็นอาหารอันนั้นซื่อๆของแท้อยู่พี่
เออมาเด้อมาเด้อ อืม
สบายดีสวัสดีพี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเด้อ <laughs> มื้อนี้อันปีใหม่มื้อนี้ปีใหม่มื้อที่สองเฮากะ ออกมาอยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่านี่ มาสวนแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นสิพามาหาหน่อไม้นี่ สิพามาเลาะเบิ่งเครื่องปลูกเพิ่นนี่ บักหลายๆหนึ่งเกษตรพอเพียง
ดีหน่อไม้กะเอ้ย
นี่
ข้างในก็แม่นหน่อไม้ที่จะเอาค่ะเนี่ย หน่อไม้มันออกข้างพุ่นเนาะ
ป้าน้อง เฮาเฮามาเอานี่แหล้วกับพ่อเฒ่านี่เลาะน้องเพิ่นนี่
น้องกับป้าหลายละ
ปีใหม่ปีนี้มันมีโควิดเฮา บ่ว่าโควิด
ให้ปลูกกี่แว่มาปลูกกันเนี่ย
แล้วปลูกเช้านี่เด้ อันนี้ก็ฟักนอกแม่นแล้ววะ
เออ
ฟักนอกตัวนี้บ่คือบ่แม่นเฒ่ากับตัวในวัดนั่นเด้
บอกแล้ว
บ่วัดเหมือนต้นพันธุ์
มาพักอันนั้น
คือเฮาขึ้น
มันดอกพัน
นอกตัวนั้นต้นนี้บ่เข้าปั่น
เออ นี่ได้แก่แล้วพังเหนาคนแล้วก็ขี้เชียเมื่อแล้วตะแรง
ได้หน่อไม้นี่นะเออหน่อมันนี่
นี่มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มา
ได้หน่อมันนี่นะ มึง
เอ้า เออเนาะจะพอเฮาถือเป็นคนถือเสียม
ไม่ใช่ มันแต่เหิดแล้ว
นี่เด้อเอาบ่
มันสั่นติ
เด้อ
ใหญ่มันยังน้อยๆ
ก็ห้าบึงแม่
เด้อมันแตกเหิบเด้อเบิ่งแม่นบ่จะมันแตกเหิบ
ก็
บ่ค่อยจิหล่อแต่มันแตกเหิบเด้อแม่นเลย
ไม่แล้ว
เออ
อืมมันสูง
นี่สั่นบ่ นี่มันแตกเหิบ
นี่ได้ตัวนี้ก็
เออตอนนี้นี่ เออนี่เอาบ่ ฮะ
พุดลงเห็นลายแนง
แกงเขาสิแกงอีก
เอาอยากกินแกงแกงอื่น
มันสิแซ่บแกงมื้ออื่นยาย
ต้มเลย
เฮาว่ามันคันว่าสิแกงอันนั้นเลยจึงสับมันจึงแซ่บ
ฮะเด็กใหญ่นะ เอาบ่
เนี่ยเราก็ต้มไว้แกงอื่น
เขาเมื่อตะแรกเลยเนาะมื้อนะ
มาแรงมาอื่น
เออเมื่อกลางคืนบ่
อืม
อืม
อืมเพื่อสิฮอดเนาะ
นี่สอดแจ้งอยู่
เมื่อกลางคืนเฮาบ่ก็สามโมงบ่ฮอดแจ้งซะติซะมิเอ้ย
จะสับแก่ร้ายสับแก่อ่อน
เนาะ
อืม
คันออกคิวแปดโมงอะบ่แจ้ง
อืมสามโมง เกี่ยวเจ็ดโมง
อ้าหมาน้อยลงอาบน้ำนะ
อืม
ป๊อนี่น่ะหมักบวบก็นี่ เฮาตอนนี้เฮากำลังเอาหน่อไม้นี่ เอาหน่อไม้แล้วสิไปเอาหมักบวบต่อ
นี่เด้นี่น้ำใหม่
<laughs> นี่หน่อไม้ยายได้แล้วนี่
ย่ายได้
เต็มคุเลย
หนอกแค่นี้ละกอใหญ่
เออก็นี่แล้วมันหมักออก
อยู่อยู่ก้อนอยู่เทิงด้วยค่ะ
จักแล้ว
นี่ป้านี่ตัวนี้กระปูนมันนี่
สับ
นี่
อ่อนโทจะ
ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ถ้ากระแตกเหอะบอกว่า
เออสักมันยัง
ว่ามันแตกเหอะมันถ้ากระแตก เอาพยายามนี่มัน
ผมนะ
หมากบวบก็บักหลายๆนี่นะนี่
เป็นเลยจะบอกเลยว่าหัว
เอาไปแล้วได้เขาเก็บอยู่จาน
นี่หมากบวบมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่น่ะ
ใช่มันใหญ่ฮะหน่วยของเพียน
โควิดนี่บ่ได้ย้านอืมบ่ได้อดอันนั้นดอก นี่มีอันมีหน่อไม้มีบักบวบอันนี้ใช่ว่าหน่วยบักใหญ่นี่ หน่วยบักใหญ่นี่ได้บักหลายๆหนึ่ง
ทำไทย
อันนี้ก็ต้นมะแขว้งนี่พู้ ผักกำปังเนาะแม่เฒ่านี่
อืม
เห็นอีแม่ปลูกเพิ่นน่ะมักแท้ๆได้เพิ่นน่ะ
เพิ่นกินบ่
อื้อ
โอ้ในมันเฮือนน่ะ
โอ้ยหาปลูกอะรกกะอีแม่บัดมันเป็นเลย
ลกไปเพียง
เอ้ามันอันนั้น
เด็ดเอาแต่ยอดมันก็แตกออก ลกมันก็กินหมดบาดเดียว
บ่นั่นแหละว่าอั่น
เด็ด
อยากให้มันอันนั้นนะ
อืม
เราหั้นบ่อยากได้เราน่ะ
โอ้หมา
นี่มาพี่อีกแล้วพี่น้อง มีกระป๋อมพร้อมพู้นน่ะ
ครบหมดเลย
แย้พร้อมว้า นี่พี่น้องกระป๋อมเดี๋ยวสิสิค่อยๆเข้าไปหา เห็นบ่กระป๋อมไผตาดีเบิ่งเอาเด้อกระป๋อม นี่กระป๋อม เบิ่งกระป๋อมกับความรู้
วัดพุ่มเอาออกตา
เอ๊ะ
ใหญ่แล้ววะ
มีครบทุกอย่างพี่น้องนี่
มักหนัดมักแน่
อืมหมากนาดหมากเน่ตัวนี้เนาะ
อืมมักแน่แล้ว
หมากเน่เลยดำๆนั่น นี่
ครบหมดแล้ว
เกษตรพอเพียง
อืม ก็มี
พูนหน่อไม้ก็บ่หลายกอหนึ่งโอ้ยหาหมดมื้อก็บ่บ่ฮอด
ถั่ว
<laughs> สวนพ่อใหญ่ ลงผุยเลยเนาะแม่เฒ่าเนาะ ลงไปผุยเลยเนาะ
อืม หัวขาวหัวคิงนี่
มีครบหมดนี่
นี่ก็หัวคิงนี่ก็ขาว
ข่ากะลำบักใหญ่
เห็นมามังนี่นะเจ้า
อยากกินนึ่งข่าก็นึ่ง อยากกินแกงหน่อไม้ก็แกงหมากบวบก็มีปานปลาก็มีอีก
เห็นมามังนี่สิ นี่เด้ นี่แบบมีแต่
นึ่งมันต้นพร้อมพู้ มาเด้อ นี่หมักนี้พี่น้องนี่
มาเตียวกับเราเด้อ ไม่ได้ออกเดี๋ยว ไม่สาวไทยไม่อยู่ในข้างก่อน บ่มีดีดิ
พู้นอยู่หลุมพู้น
เตะตา
ลืม
นั่งท่า
เอ๊ะ
ว่าลืมเอาเสียงมา
บอกแล้วบอกแล้ว ที่ทำไมจะกล้าสดซ่อง ไม่ใช่สโตดเลยนะ
บ่คันอยากแกงมื้ออื่นน่ะไปเอานะ
เฮือนนะ เออเชียงรายกับหมด
ไม่ได้แจ้งเอาเลยนี่
จำนี่พอดีแกง
เมื่อนั้นนางแม่แกงเขาก็กินสามไม่ลูกอ้า
กินตักบาทเดียว
พอดีแซ่บเนาะ
อืม
แกงหน่อไม้หาแกงหลายก็บ่ได้แซ่บ
แกงลายกินบ่หมดแต่เดียกล้างคืน
อืม นี่มาเลาะพี่น้องเอ้ยพู้ อยากกินนึ่งข่าก็มีนี่ยอดข่าซองๆอยู่นี่พู้ เออ เฮาว่าสิปลูกต่อได้แม่เฒ่าเอ้ย ข่าเฮานะ เฮาว่าสิปลูกก็ยังบ่ได้ปลูก นี่ยอดข่าพี่น้องข่าตาแดงนี่ ข่ากินยอดตัวนี้เนาะ กินยอดก็ได้กินหัวก็ได้
ไม่นะเจ้าไม่ได้ออกเลยป่ะแม่ ไม่เนี่ย ว่าจะสะทุนเขาฮดก็จะเสียว
สิบสองโมงแล้วบ่ สิบสองโมงแล้ว
หลายแล้วยัง
บ่ได้ไปอั่นสรงพระเลยมื้อ
ห้าโมงสี่โมง
เฮาปีนี้ยังบ่ได้สรงพระซ้ำ
คือกัน
ไปสรงแต่ธาตุอีพ่อมื้อวาน โหดพระอีพ่อแล้วก็มา
มันไม่จะที่ยังไปทำกันยัง
หน่อไม้ หน่อไม้กิมซุงน้อยน้อยเนาะ หน่อไม้กิมซุงหั้นบ่นี่
เออ
มันบ่ออกเนาะ
บอกไปให้มันออกใบกระโปรงงามอยู่ คอยคูนจะยำได้
ป๊าเด้ปลาอันบ่คันหาพู้
นะคะ
บักใหญ่หนึ่งบวบเลยฮะ นี่น้องก็มีพี่น้องเอ้ย ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆกุ้งก็พึบพับพึบพับอยู่
เข้าบริสุทธิ์ปูน กินปูน
มื้อนี้ว่าสิกินกุ้งเต้นหากบ่ได้กิน บ่มีแยงบ่มีแยงสอน
เขาเอาว่าแหย่งอันเอามาแต่แต่สู้จะบอกมันแต่น่า แต่อยู่ในตู้
เอ๊ะ
แหย่งตรงเขา
นี่อยู่นะกุ้งแต่ว่ามันบ่มีอันต่อ
อือหลายนะมันบ่ยุบๆ นี่พี่น้องทางนี้ก็เป็นหมากเพชรนี่ แม่เฒ่าข้อยปลูกหมากเพชรบักหลายๆได้ ส่วนเรามีครบหมด มีหมากเพชร มีหมากเพชรหมากเขือโอ้ย หลายอย่างนี่ บักงามๆหนึ่ง พู้นตอนนี้เรากำลังเสียหญ้าอยู่ หลานน่ะบ่ได้เสียเดะหลานถ่ายคลิป
ร้านนี้ที่
เถียงเถียงนาน้อยก็อยู่ทางนั้น ปีใหม่ปีเมือนเฮาก็ออกมาไร่มานา เพิ่นบอกว่าอั่นบ่ให้อิหยัง ออกมาอั่นป้องกันโรคโควิดเด้ บัดมันบดแล้วก็คักเนาะยาย
เออคันมันบดอะคือได้เหรอเห็น
ทางทางเถียงพู้กำลังปิ้งเป็ดอยู่พี่น้อง หอมหุ่ยๆอยู่ ไปได้เต็มคุพู้น นี่พี่น้องเอ้ยพู้น หลายคักปานหยัง <laughs> ได้หลายจะเต็มคุ อ่ามื้อนี้เฮาอั่นเป็นอาหารเสริมซื่อๆหน่อไม้มื้อนี้นั่น ของแท้และเป็ดพู้น เฮาแบบ เบื่ออาหารบ้านเลยพี่น้อง มาอาหารนาก่อน
เออ มาเด้อ เออ
นี่ทีมงานเฮา
มาเด้อมาเด้อ
<laughs>
ไล่สดปะกะ
บ่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
แม่นเคยมาอยู่ดิ
ถ่ายตัดต่อ
นี่เนี่ยนะบ่อยากเข้ากล้อง
เออ
อ้ายคนงามยัง
ให้คนงาม
เออกูส่ง
สิบ่เข้า
เข้ากล้อง
location
กล้อง
ในคนขี้ไล่บ่เอาไปก่อน
ให้ก็ได้
นี่เฮาอันหน่อไม้เป็นอาหารอันนั้นซื่อๆของแท้อยู่พี่
เออมาเด้อมาเด้อ อืม
อ๋อ ไผไปไสกิน
คนก็ ไอ้บัวจังเราไปสิ
สิเบีย
<laughs> ปิ่นหลังแซวจะละหยาดกล้องจะโดน <laughs>
ถ่ายแล้วนี่เลยเนาะ กิน
นี่เราสิแกงหน่อไม้
แกงมาอีกคนได้หลายเนาะอีแม่เราไปเนาะ
ไม่เท่า